เสื้อคลุมแบบหวานๆเสื้อคลุมแขนสั้นอุ้ยน่ารัก
อ่านบ้างยัง
ผ้าใหม่แบบใหม่มากหอมมาก
หา
บ้านนี้กระสอบนี้เท่าไหร่คะ
2,900 นะคะ
900 บาท
ตัวรีวิวเหลือ 2,700 ตัวรีวิวเหลือ 2,700 ตัวนี้เป็นแขนสั้นล้วนนะคะ
แม่น่ารักไหม
ลูกค้างานของญี่ปุ่นนะคะ
มันไปเบี่ยงไปนู้นจ้ะเบี่ยงไปนู้นไปบ้านกระจกอะ
งานของญี่ปุ่นนะ เปลี่ยนไปไหนอะหมุนเอาเด้อเป็นน้องเป็นแขนสั้นล้วนนะลูกค้า
มองไม่เห็นเลย
จะมี
มีเดรสอิสลามไหม
detail นะ อ่านไปแล้วตัวนี้เป็น Asian wear นะคะ ลูกค้า
นี่สวยๆเลย
กระจกเรามี2อันไหม
น่ารัก
แตกมา
มันบังแม่ปะมันนี่ปะ
มีสายเดี่ยว
ใส่เดียวหมดค่ะแม่ แต่เดี๋ยวมา
เธอเห็นชัดปะ
เมื่อไหร่เดี๋ยวแจ้งนะคะ
ชุดนอนสายเดี่ยว
ชุดนอนสายเดียวเป็นชุดนอนเซ็กซี่มีเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นรวมนะลูกค้า น่ารักมากเป็นถุงแล้ว
มันมาช่วยแควนไอ้ตู้หน่อย
โอ้ยหอมหอมเลยจ้า
นี่สวยมาก
หอมมาก
ใหม่มากแม่
ดูดิไม่คลิปเลย
รีบมาเก็บก่อนนะจ๊ะก่อนจะหนาวนะ ตอนนี้พวกแบบเชียงใหม่แม่เชียงใหม่เขามา
มีฮาวายหญิงไหม
มีค่ะ
เก็บแล้วเนาะ
สวยสวยมาก
ฮาวายหญิงมีค่ะ ฮาวายหญิงมี
อุ้ยแม่น่ารักไหม
ฮาวาย
พาบ้านนี้ไปดูเดี๋ยวไหมพี่โต้งพาบ้านนี้ไปดูหน่อยได้ไหมคะ
เป็นเดรส
เดี๋ยวพาบ้านนี้ไปดูกระสอบ ลองดู ไอ้บอสพาลูกค้าไปดู ตั้งฮาวายหน่อยปะฮาวายหญิงอะ
อันนี้ GU จ้า
พาบ้านนี้ไปดูอะ ไหมพรมแขนสั้นนะคะ ลูกค้า
อันนี้ GU
GU Uniqlo มีอยู่แล้ว น่ารักน่ารัก
เอ้า
น้องเป็นแขนสั้นล้วนนะคะ
ใส่ยังไงวะ เอาเลย
น่ารักอ๋อ น้อง GU
เมื่อวานมีลูกค้าถามหาโซฟาไปไหน
เออโสภาไปไหนคะ
ก็เลยบอกว่าโซฟาอู้ค่ะ
ใช่
โอ้
นอน ไหมพรมแขนสั้นนะคะ มีทั้งใส่เดี่ยว เสื้อกล้ามใส่เดี่ยวมีทุกอย่างเลย
นี่
น่ารักมาก
เราเขาใส่ยังไงอะ
งานยอดฮิต
มีไหมแม่ค่ะ
12 ค่ะ 12,000 นะคะลูกค้า
ใส่ยังไงอะ ใช่ปะ ไม่ใช่
อย่างนี้เหรอ
แฟชั่นผู้หญิงเนี่ยมึนเลยอ่ะญี่ปุ่นทำมามึนๆเลยอะ
ลูกรีวิวสุดคุ้มนะคะลด200
สวย
บาทเหลือ 2,700 บาทนะคะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นี่ไง
สินค้ามีค่าจัดส่งนะคะ
ใช่ลูกค้าแบบนี้ปะ มันเป็นสไตล์เหรอ
อะไรอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ก็คือแบบ
อย่างนี้ไงเออ
ได้
เออสวยว่ะ เออเก๋ๆว่ะ
แฟชั่นสุดเก๋ๆ
อย่ามาว่าความอายิโนโมโตะของเรานะ
งานญี่ปุ่น pattern
มาอีกแล้ว
ดีการตัดเย็บเนี้ยบ
ท้ายกันเลยลูกค้า
สีดำสีครีม
อันนี้ของเฟเวอริตนะคะ
เฮ้ยนี่สวยมากนี่สวย
น่ารักหวานเจี๊ยบลูกค้าค่ะ เนี่ย 2,900 ตัวรีวิว 2,700 เสื้อสาวอวบจ้ะ
รีวิวเสื้อสาวอวบหน่อยค่ะ
ประมาณ200 ตัวเนาะ
เนี่ย ลูกค้าหนูแซวหลายคนแล้วร้านเรารีวิวเสื้อสาวอวบกัน 4-5 ส่วนทุกวันเลย แต่แม่ๆอยากดูกันจริงๆนะป้ายไหนดี
แต่ร้านนี้ จัดไป
ป้ายไหนดีจ๊ะ
จับมือใกล้หมดแล้วนะแม่สาวอวบรีบๆนะใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาหมดแล้วเหรอเต้ยจับมือหมดแล้วเหรอ
เปิดเลย
เอาอีกแล้ว เรียกแขกอีกแล้วพรุ่งนี้มีของลงใหม่อีกแล้วนะคะ
เปิดห้าเลี่ยมนะ
พี่ฝากติดตามด้วยนะ
เอางานใหม่ไม่เรียก
ฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวสุดเลย
เขาเรียกแม่แม่กลุ่มไหมโมเมนต์เลยนะ
ลูกค้าอยากดูจับมือสาวอวบ
ยังเขายังไม่เปิด
จับมือจะหมดแล้วเปิดไม่ได้แล้วจับมือ
เปิดก็จบเลย
เปิดนี้จบ
พี่นุ่น
แหมพี่นุ่น
รู้ละ
รู้เลย
สวยมากตัวนี้
จับมือจะหมดแล้ว
เก๋ๆนะเนี่ย
นี่น่ารักอะ เนาะ
สวยขนาดนี้ก็
หนูเปิดไวหน่อยนะคะเพราะว่าเอาจริงๆเรามีแบบ
เยอะ
แม่ๆเยอะมากเพราะฉะนั้นหนูเปิดไหมพรมแขน
ไม่ มันเยอะ
นี่ไหมน่ารักไหม
สั้นเบา ไวหน่อยไอ้ไวหน่อยไวหน่อย
เปิดไว้นะ หูสีเขียวสวยมาก
เนี่ยลูกค้าแนวสไตล์แบบมินิมอลมินิมอลวัยรุ่น
ก็ต้องติดกระดุมนะเนี่ยติดไม่ติดไม่ไหวไม่ไหว
น่ารักมาก ตัวเล็กตัวน้อยน้องงานญี่ปุ่นลูกค้า
ติดกระดุมเหนื่อย ติดกระดุมเหนื่อย
โหแล้วเดี๋ยวดูเราเปิดคาร์ดิแกนนะ
จียู
ยิ่งกว่านี้อีก
ทำไมวันนี้แต่งานแบบว่า
งานยากไง
ตอนหลับตอนหลับ
<laughs>
ไม่ได้แกล้งหรอกนะ
ไม่ได้แกล้งโอ้โห
แกล้งอยู่แล้วเราตั้งใจอยู่แล้วป้าจะมาวันไหนอ่ะเก็บงานให้ป้าก่อน
เออรู้อยู่
เรารีวิวงานให้ง่ายก่อน
พี่บอสเขาบอกไปแล้วว่าเก็บไว้พี่โอเลยเนี่ย
<laughs> ตั้งใจเลยแกล้ง
พวกโชว์มัน
ลูกค้าบอ
มาก
ร้าย
กว่าจะเปิดป้ายไหนเสื้อสาวอวบรอดูมันไม่แจ้งเตือน
ได้เลยพี่ต้องลงกลุ่มไว้นะ
สวยมากนะเนี่ย
นี่น่ารักอะดูดู
มันตกวาง
มินิมอลมาก
ทำไมมันหวานขนาดนั้นนะเธอ
กระดุมกระดุม
ลูกค้ามันน่ารักนะมันมีลงมีลายนะหนูไม่ได้ติดนะ
อุ้ยเปิดไปแค่ไม่กี่ตัวก็แบบน่ารักแบบ แม่มาเอาเหอะงานญี่ปุ่นยอมรับว่าแบบว่า pattern เขาแบบว่า
หอมนะเนี่ย
ตะคงตะเข็บเขาแน่นมากไม่ใช่แบบใส่ทีเดียวแล้วแบบ
ใช่ ขาดใช่ป่ะ
สีม่วงหวานเจี๊ยบ
ซักทีเดียวขาด
เคย แอดมินเคยไปซื้อแอปไอตัวเราไอ้นี่ไม่กี่นั่นในแอปส้มใส่ทีเดียวอ้าวเดินไปทำไมมันเย็นๆขาดไปถึงนี่
ยังไงคะ
คือแบบโอ๊ย
สวยได้ครั้งเดียวเหรอ
สวยได้ครั้งเดียว 150
ของเรามันสวยได้อีกนานน่ารักมาก
ชุดนอนเซ็กซี่เท่าไหร่คะ
ชุดนอนเซ็กซี่ 5,500 ค่ะลูกค้า
โอ้ยสีเขียวมะนาวสวย
ชุดสองน่ารักว่ะ ดีอ่ะ น่ารักเกินเบอร์สีดำลูกค้าไม่ค่อยเห็น
สวยมากนะเนี่ย
น่ารักถึงว่าทำไม
กระสอบนี้ใครได้
ดูดิ
ขายดีจัง
ไปคุ้มแน่นอนนะจ๊ะ
ตัวเนี้ยหนูบอกว่าขายได้ทั้งปีนะหนูขายเรื่อยๆเพียงแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่ต้องมาเปิดรีวิวเนาะแต่ว่าหน้าร้อนที่ผ่านมาลูกค้าเอาตลอดนะ
สวย
ลูกค้าเอาตลอดของก็เข้าตลอดลูกค้าก็เอาตลอด
แบบเนี้ยแบบมือหนึ่งขายตัวหนึ่งประมาณ150 170
ของเราต้นทุนประมาณ10 กว่าบาทลูกค้า
10 บาท
นี่
แม่มัน10 บาทกับหลักกับแบบ
ต่ำกว่า10 บาทด้วยกระสอบหนึ่งประมาณ 200ใช่ไหม
เนี่ยมันน่ารักอ่ะแค่ไปเก็
ประมาณ10 บาทลูกค้า
บขุยไปแบบว่าเอาแบบว่าขนออกแล้วไหมนะ
ต้นทุนประมาณ10 บาทไหมพรมเป็นแขนสั้นล้วนนะแขนโกดแขนสั้นสายเดี่ยวจ้ะ
งานที่เปิดอยู่มีประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณ230 ตัว
คือเกียร์ตะกระดุมนะเนี่ยไม่ติด
230 250 นะคะถ้าลูกค้าแบบถ้ามันติดสายเดี่ยวเยอะหน่อยก็จะได้เยอะหน่อย
ใส่บิกินี่แล้วก็คลุมด้วยนี้เลยจ้ะ
น่ารักจะเป็นแขนสั้นล้วนนะพี่นะ
ขายยังไงคะ
แขนยาวล้วนก็มีกระสอบรีวิว 2,700 บาทนะคะกระสอบใหม่ 2,900 เรามีแบบแนวแขนยาวล้วนด้วยนะอันนั้นขาย 1,990 พอค่ะเป็นงานญี่ปุ่นป้ายวิวป้ายเดียวกัน
โอ้นี่สวย
ป้ายในตำนาน
เดี๋ยวติดฮะ
ป้ายวิว
เปิด
ขายไม่รู้จะกี่พันลูกแล้วพี่ตัวเนี้ย
เขา ใช่ป้ายวิวเขาปังทุกงานนะแม่นะ
จะบอกว่ารุ่นเนี้ยมันจะชอบผสมเดรสยาวมาด้วยนะแม่
สวยนะ
มีบ้างเนาะนิดหน่อยติดมาบ้างอะไรบ้าง
ดูเดี๋ยวกลับตะเข็บ จะผสมเดรสยาว
เปิดเสื้อแฟชั่นจับมือหน่อยค่ะยังมีอยู่ไหม
เหลืออยู่ไม่กี่ลูก
เสื้อสาวอวบใช่ไหม
ถ้าของไม่เหลือเยอะหนูจะไม่เปิดแล้วนะหนูจะเปิดของที่มันมีเยอะเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะตอบใช้กัน อุตลุดเลยอ้าวเธอพี่คะอันนี้ข้างหน้านะแต่ทำไมเขาทำกระเป๋าอย่างเงี้ย
เป็นน่ารักนะเนี่ยตัวเนี้ย
เขาทำเป็นกระเป๋าหลังเหรอ
แต่มึงมองอะไรเดี๋ยวติดกระดุมเลย
อ๋อเหมือนกระเป๋าอย่างเงี้ยเหรอ ข้างหน้าเนี่ยแต่ทำกระเป๋า
ใส่หุ่น เสื้อหุ่น
คุ้มตัวนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย
น่ารักมากนะคะอันนี้แนวแบบแนว street ลิซ่าลิซ่านิดนึงแต่
นี่เลยวัยรุ่นเขาชอบ
อุ้ยพูดได้เหรอ พูดได้เหรอ
กูได้
เก็บ
Uniqlo
เนี่ยน่ารักลูกค้าเป็นแขนสั้นหมด
นี่ Uniqlo สวยมาก
GU Uniqlo มีอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ผมติดกระดุมนะลูกค้า
มีทั้งไหมพรมใส่เดียวเราขายดีมากไหมพรมใส่เดียวอะ
เดี๋ยวติดกระดุมมาดูเลยสวยมากสวยมาก
มาใหม่ๆหอมๆเลย
นิโค นี่น้องโคนะลูกค้าต้องแบบต้องรีบนิดนึงเนาะ
เฮ้ยพี่บอกจะเปิดอันนี้เสร็จแล้วครับเปิดเสื้อในต่อเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวดูป้าเขาก่อนเขาหลับตา
<laughs> มองหน้าเลยเหรอนะโม
เก็บไว้รีวิววันอื่นบ้างก็ได้
ก็วันอื่นไม่มีอ่ะ
เปิดข้างในเปิดกางเกงในต่อ
เออแต่ว่าหนูไม่มีเดี๋ยวไม่มีงานทำกัน
เปิดอะไรอีกวะ100 โลไปหามาดิ
ชุดว่ายน้ำ
ไว้นะ นี่นะลูกค้ามันน่ารักมากถ้าว่าข้าเอามาอีกอันนึงดีกว่าพี่โต้งเรามีอีกอันนึงปะ
อะไรคะ
กระจกอะ
ไม่มี
เหรอ
อันนั้นมันแตกไงเอาเปล่า แต่คุณหัวแต่เอาผ้าปิดก็ได้นะ
มีแม่งหยิบอันเล็กมาเหอะ ไม่เอาเอามาดิเอามาก่อนเอาผ้าปิดมาก่อน มีปะ
นี่แปะเอาตัวไปเนี่ยสวยมากพอติดกระดุมนะสวย
นิโคน่ารักมากเขาฮิตกันนะลูกค้าผ้าแบบเนี้ยเขาเรียกหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่เห็นวัยรุ่นเขาชอบใส่กัน
ใส่สบายเลยไม่ร้อนด้วย
อย่าน่ารักใส่หุ่นหน่อยสิครับ จริงแล้วเหรอ
ทิ้งอะไร
น้องคาไซนะเล็กใหญ่มีหมด
นี่ไง กระจกอ่ะ ทิ้งได้ไง
น่ารักว่ะ มันหวานไปหมดเลยลูกค้ามันหวานมาก
นี่มันปากสวยมากเลย
น่ารัก
ปากสวยมาก
Banana Republic เอาอุ้ยป้ายยังห้อยอยู่เลย
วัยรุ่นอ่ะชอบใส่ค่ะน้องม่วงค่ะ มาแย่งกัน น่ารักมาก
เอาพาไปปิดบน
ให้เป็นงานแล้วก็ให้พี่กิ่งใส่
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้แขนแบบว่าตุ๊ก
เอ้ยตัวนี้ใส่น่ารักนะ
ตา นี่ Y2K
วัยรุ่นเยอะนี่ไงที่หนูบอก แขนยาวก็เป็นแบบนี้นะพี่มันจะมีแบบ
วัยรุ่นเยอะเลยอ่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย
มีเดรสปนไปบ้างแต่น้องเป็นแขนสั้นล้วนนะ น้องจะเป็นแขนสั้นล้วนมีเดรสไหมพรมไปด้วยนะคะนี่ของกราเซียค่ะ น่ารักสวยมาก
ปีนมาดึกขึ้นหุ่นนะ
ญี่ปุ่นตัวนี้น่ารัก
ใส่กับขาสั้นแบบน่ารัก
จะบอกว่าเขาจะเป็นแบบสีคุมโทนประมาณนี้แหละงานญี่ปุ่นเขาจะไม่ได้ฉูดฉาดมาก
สีมินิมอล
น่ารักมาก
ยืดญี่ปุ่นมายังคะ
จ๋ายืดหญิงยังไม่มามันเพิ่งมาไป2 วันแม่
หมดแล้ว
เดี๋ยวไว้เปิดแขนยาวให้ดูสไตล์จะคล้ายๆกันแต่แค่เป็นแขนยาว
ไม่เอาแล้วจะเอาไป
เอาใส่หุ่นได้ไหมอ่ะไม่มีหรอกตัง
เออใส่หุ่นไปใส่หุ่นเจอ
ลูกค้าน่ารักมาก
เอาไม้มาเอาที่ไหน
หุ่นเรามีทั้ง 20ตัวไม่ใช่
ไม้แขวน ไม้แขวนหมดแล้ว
ลูกค้าถามเลยว่าทำไมหุ่นเยอะขนาดนี้
ขายหุ่นด้วยนะจ๊ะ
มาเดี๋ยวดิ
<laughs> อุ้ยสวยแต่นี่สวยนะ
เดี๋ยวก็มา F หุ่นอีกไม้แขวนยังไม่ F เลยล่ะ
แต่มันต้องรีดเนาะ
น่ารักอ่ะดูดิ
โอ้โหรีด้วย
นี่น่ารักมาก แต่มันต้องรีดเนี่ย
เนี่ยเขาชอบใส่นะที่อย่างเงี้ย
ถ้าไม่รีดไม่เห็นทรงเสียดายว่ะ
ใช่
หุ่นหมดยังวะ
เขาบอกมีตั้ง20ตัวไปเอามาเรียงไป ไปให้มันมาทำงานนิดนึงไป
มานี่
แล้ว
หุ่นอ่ะหุ่นจะอยู่ในห้องอ่ะ
หาหุ่นไม่เจอ หุ่นหมดแล้วดิ
ไป
ผมชอบอันนี้วะ
อันนี้คือโชว์หรือยังวะงงเหรอ
มา
แล้วเดี๋ยว
เราโชว์ให้ดูทุกตัวนะพี่
อุ้ยทูโทนจ้ะแม่จ๋า
ซาร่า
แม่จ๋า
ซาร่าผ้าลองเล่นนะน่ารัก ใส่ทะเลก็ได้ ลักษณะไหมพรมแขนสั้นนะคะ ลูกค้า คือแบบใส่ได้ทั้งกระปีทั้งกระชาแล้วหนูก็คือมีขายตลอดเนาะเพียงแต่ว่าปีนี้เราเพิ่งมาเริ่มเปิดนะเห็นลมหนาวเริ่มมาละนะคะ นี่น้องซาร่า
มีแม่แม่ทางเหนือมาเก็บงานแล้วนะ
เก็บงานกันแล้วจ้าแม่เก็บงานกันแล้วจ้า มีเป็นลานใส่ไป
นี่ Uniqlo สวยมาก
GU Uniqlo ลูกค้ามีให้ลุ้นในกระสอบอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วง ยังมีอีกหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ local ของเขาเนาะบางทีเราก็ไม่ได้รู้จัก มักจี เพราะเราทำไมรู้แค่นี้จ้ะ
นี่ก็สวยนะห้าว ใส่ใหญ่ก็มี
เป็นทรงแบบทิ้งๆบางทีก็เป็นทรงเข้ารูปแบบน่ารักน่ารัก
นี่น่ารัก
ไหมพรมบางนะลูกค้าไม่ได้หนานะคะ
นี่น่ารักมาก
ซาร่าอีกอะ เนี่ยแบรนด์ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ค่ะลูกค้า GU Uniqlo Zara เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักทั่วไปอยู่แล้ว นะน้องขายดี นี่ขอบปี
น่ารักอะไร
แขนสั้น
โตน่ารัก แต่มันยับ
เก๋มาก งานญี่ปุ่นนะลูกค้าเขาบ้านเขาจะใส่สีประมาณนี้แหละลูกค้า สีที่มันใส่ได้เป็น everyday look ใส่แล้วดูเหมือนไม่ซ้ำสามารถใส่ซ้ำๆได้
ผ้า น้ำมันไม่
นึกออกไหมมันจะแบบไม่ได้แบบฉูดฉาดมากนะเพราะฉะนั้นถ้าใส่ไปต่อให้ใส่ซ้ำอีกทีเขาก็ไม่รู้ว่าเราใส่แล้วอะ
มันเสียอะไรวะมันเจ็บจริง
น่ารัก
เออนี่สวย
น้องเป็นแขนสั้นล้วนนะคะลูกค้าตัวนี้ขายได้ทุกฤดูเนาะ ไม่ต้องรอแบบหน้าหนาวหน้าอะไรเพราะน้องเป็นแขนสั้นจ้ะ
หน้าลูกค้าเขามาทั้งวัน
ใส่คลุมตอนทำงานอยู่ในห้องแอร์ได้แม่
มีพี่คนนึงขายทุกวันเลย มีพี่คนนึงมาเอาขายทุกวันเลย
สวยมากคุณ
ใช่เขาบอกว่าขายโซนออฟฟิศเนาะ โซนออฟฟิศสาวออฟฟิศเอาไปใส่คลุมเบาๆใส่อยู่ในห้องแอร์อะไรเงี้ย
ทำไมอันนั้นมี 3อันนี้มี5เลยอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องหนาวเลยจ้ะ
อ๋อ4เหรอ
สี่
ลำเอียงนี่หว่าลูกค้ามันจะมีคุมถักแบบนี้ด้วยนะ
เอาเอาไม้ 10ตัว
อะไร
คุณ
พี่บอสใส่ตัวเล็กแค่ไหน มีสายดุงสายเดี่ยวด้วยพวกนี้น่ารักค่ะ นี่ลูกค้าประจำเอาเกือบทุกวันเลยอะลูกค้าตรงเนี้ย
มันเป็นเดรสติดไหม
แต่เขาไม่พูดด้วยนะเวลาเขาเมาอ่ะ
ใช่มาถึงเอาเลยลูกค้า
บอกว่าเออ เอาเลย
อวบ แต่ใส่อวบ น่ารักมาก เอาที่หนูชอบนะบางตัวพี่แบบพี่ๆอาจจะชอบแต่หนูไม่ได้แขวนก็มีนะ ไปคัดอีกทีเนาะ
เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันเอาชอบพี่
คร่าวๆ
ชอบ
น้องน่ารักมากเนี่ยทรงขอบน่ารักมาก
เขาติดกระดุมแล้วน่ารัก
มีตัวเล็กอีกปะ
ติดโชว์
ตัวนี้แค่ สีสไตล์หวานๆอย่างเงี้ยลูกค้า
พี่ดารุณีรับค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะพี่ดารุดีน่ารักตอนแรกหนูกะจะเอาไปถ่ายรูปก่อนแต่ว่าไม่ทันนะพี่เอาไปก่อนเลย
พี่แฮปปี้ไม่ทันนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเปิดใหม่ เดี๋ยวหนูเปิดใหม่วันนี้ถือว่าปีนี้มาเปิดศักราชโชว์ให้ดูก่อนเพราะว่าจริงๆอะของมันมีขายทั้งปีนะพี่นะแต่หนูไม่ได้เปิดแล้วอันนี้มันมาล็อตใหม่เลย
เฮ้ย ข้างในนะวะสวย
เพิ่งมาเมื่อเข้าล่าสุดไม่กี่วันก่อนตัวนี้
นี่
2
หนูขายได้
พอติดกระดุมแล้ว
วันที่แล้ว
เรื่อยๆทั้งปี
สวยมากนะ
เอง
ไม่มีสต็อกเก่า
ไม่พอขายเอาดีกว่าน้องแขนสั้น
เพราะว่าไหมพรมแขนสั้นมันขายได้ทั้งปีอีกอย่างหนึ่งมันได้จำนวนนะคะมันได้จำนวนนี่ตกตัวประมาณ10
ไม่นามาก
บาทเท่านั้นนะพี่ ตกตัวประมาณ10 บาทเท่านั้นนะ
ไม่นานะครับ
ขาสั้นสเวตเตอร์มีไหมคะ
ขาสั้นสเวตเตอร์ยังไม่เข้าเลยจ้ะพรุ่งนี้มีรายการของเข้าอีก200นะ รายการน้องจะคลอดตอนเย็นๆรู้แค่ว่ามีของเข้านะพี่เดี๋ยวรายการเดี๋ยวให้แอดมินมา spoil ตอนเย็นให้
ใช่ ถั่วต้มถั่วต้ม
เดี๋ยวให้แอดมิน spoil ตอนเย็นให้แต่รู้ว่ามีรายการของมาใหม่นะพี่นะ
สวยนะเนี่ยดูดิ
ยังไม่เห็นตารางงานเลย
ขี้เกียจติดกระดุมน้องเอาติดไป
โอ้ญี่ปุ่นจริงๆนะ อย่างหนึ่งที่คือญี่ปุ่นอะกระดุมเยอะแล้วกระดุมเม็ดเล็ก เขาชอบทำข้างๆเลยญี่ปุ่นทำเพื่ออะไรวะ เนี่ย
สไตล์
มันติดยาก
เฮ้ยมือหนึ่งลูกค้าไปลุ้นเอง
มือหนึ่งมา
บอกไม่รู้นะมันลุ้นละ ลุ้นไปด้วยกันเลย
เอาให้ลูกค้าใส่แพ็คไปเลยโสภาใส่ไปในแพ็คให้เขาไปเลย มือหนึ่งให้ลูกค้าขายในมือหนึ่งไปเลย
มือหนึ่งนะลูกค้า
เออของพี่เขาพี่ไปรุ่นนั่นเองน่ารัก
ดูคอแม่ มา
ไอ้แล้วไม่มีหวานเจี๊ยบ มันต้องรีบเนาะ
น่าจะใส่น้ำตาลนะไม่หวานครับ
เป็นแบบว่าใส่สบาย
กาเซีย
เนี่ยนะมุกไม่ทำ
หายไปวันหนึ่ง
พาเครียดดิ
เงียบกริบเลย
ๆใช่เหรอโซฟาเหรอ
เงียบกริบ แต่ลูกค้าน่ารักเหมือนหวานเนี่ยวัยรุ่นชอบมาก
กว่าจะคุม
วัยรุ่นชอบมากแขวนทันปะเนี่ยต้องให้ตก สักหนึ่งที
เฮ้ย
น่ารักเนาะ
สวยมากตัวนี้บอกไป สีสวยมาก
น้ำตาลคาราเมล
คาราเมลสับเยอะไป่อีก
นี
ใส่ยังไงวะแม่
แบรนด์อะไรไม่รู้แต่สวยมาก
เฮ้ยน่ารักที่เธอถือน่ารัก น่ารักมากมันเป็นทรงขอบเลยน่ารักมาก อะไรผลไม้เหรอ
อ้าวสีดำ
ข้าว พี่โต้ตังจ่ายให้น้องหน่อยดิใส่ยังไงวะ
กี่บาทคะ
น่ารักมากลูกค้า ไปไวแล้วนะใครเอาอีกบอกนะคะ หรือเราจะให้แม่ๆไปเลย
เดี๋ยวแก๊ปตัว ไปขายกันไม่กี่ตัว
มีเหลือกี่ลูก
เนี่ยนี่มันโผล่เลยพี่
เหลือกี่ลูก
อะไรพี่
ถึง10ไหม
ถึงปะ
ไหมพรมแขนสั้น
อ้าวลูกไม่
แม่ มีไม่เยอะนะไหมพรมแขนสั้นหมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้ว
เอา สาเปิด จะหมดแล้วนะคะป้ายวิวไหมพรมแขนสั้น หนูนึกว่ามีเยอะ เห็นของเพิ่งเข้าไง ของไป
เข้ามาไม่กี่ลูก
ตายแล้ว
ออกทุกวัน
12ความลูกรีวิว
พี่จ๋า ของมีไม่เยอะ เร็วหน่อยนะเพราะว่าป้ายวิวจะเข้าอีกทีประมาณ10 วันเลยนะคะ
เหมาได้เหมาเลย
ป้ายวิวจะเข้าอีกทีประมาณ10วันหนูไม่ติดกระดุมนะกระดุมญี่ปุ่นมันเยอะ
นี่รวมมานี่ด้วย 12
น่ารักมากๆ
ไม่รวม11
ลูกค้าถามเปิดกระสอบชุดนอนให้ดูไหมครับ
น้องน่ารัก กระสอบชุดนอนเรามีรีวิวอยู่แล้วค่ะพี่วันนี้น่าจะไม่ได้เปิดเพราะของใหม่ยังไม่เข้า
จ้า
อีกอย่างหนึ่งของหนูนี่แบบถ้าเราไม่มีสต็อกพอที่เราจะเปิดงานโชว์อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราจะไม่เปิดเพราะว่าป้ายมันเยอะมากพี่อันนี้ของโคชิค่ะน่ารัก
นี่สวยมากนะเนี่ยดูดิมันติดกระดุมนะ
โคชิน่ารักเป็นคล้ายๆปองโชเหมือนกันนะ
ไม่ติดกระดุม งง
ลักษณะคล้ายๆปองโชเป็นแบบคลุมๆเนาะน่ารักมาก
ยิงงง ยิงกลมกลวย นี่
นี่น่ารักอะแม่ดูเป็นแบบตารางหมากรุก
แล้วต้องติดกระดุมด้วย
แขนสั้นแบบบางนะพี่น้องไม่ได้หนานะ
น้องใส่ได้ใน
นี่กระดุมมุก
ชีวิตประจำวันเลยนี่
กระดุมหมุก
นะ
เนี่ยแม่เสื้อกล้ามมือหนึ่งอย่างเงี้ย150
หรอ
ใช่
ไอ้ใหม่อีกแล้วลูกค้าเอาไป
น่ารัก
พี่เท่าไหร่10
รุ่นเอง
บาท
ไปรุ่นเองนะฮะ
มาอีกแล้วมือหนึ่ง
เอาไปขายแค่ 50กลับ 50 ก็พอ
แต่ว่าสวยมากดูคอก็รู้
3 ตัว100ยังก็กำไรแล้วขายไวๆอะเนาะแต่แล้วแต่ส่วนใหญ่พี่ๆก็จะขาย59 69 79เห็นเขาขายในเพจอยู่
เหมือนไปคัดก่อนอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแบบน่ารักอ่ะเสื้อกั๊กแบบเดี๋ยวนี้เขาฮิตนะ
89
โอ้ยสวยนะเนี่ย
เนี่ยลักษณะแบบกล้ามปีกกล้ามอย่างเงี้ยขายดีพวกเนี้ยพี่พวกแขนสั้นตรงเนี้ยขายดีมาก หนูนึกว่าของมีเยอะของมาไม่เยอะไม่ทันได้ดูสต็อก
ซาร่า ซาร่าวัฒน
สาระ
ซาร่าพัฒนา
สาระ เอ้าสีดำใส่หุ่นน่ารักชอบส่วนตัว แอบมีตัวหนึ่งคล้ายๆกัน คล้ายๆของเบลมาป่ะ
นี่สวยนี่
จำไม่น่ารักอ่ะเอวจัง
นี่ก็สวย
ใส่แล้วดูผอม
นี่ สวยมาก
ใส่แล้วโกงน้ำหนักมากเลย
ใส่ดูผอมจริง ผ้าลงผ้าล่องนะลูกค้าอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
แต่จังโกงไม่ได้อะเด็กแต่จังเต็มมาเด็ก
อะไร
อะไร
เห็นปะมันหยุดไปวันหนึ่งพูดไม่รู้เรื่อง
พูดอะไรอ่ะฮะ
ลำพังก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
โอ้โหมุกไม่คำอีกแล้วไม่เล่น
พี่
มุกไม่
แล้ว
แฮปปี้ถามเปิดอีกไหม
หาพาเครียด จ๋า
พี่แฮปปี้ถามจะเปิดอีกไหมป้ายเนี้ย
อันนี้หนูต้องรอล็อตใหม่เข้ามาละวันนี้เหลือไม่กี่ลูกตอนแรกหนูนึกว่ามีเยอะ
เพราะว่าแชทเดี๋ยวต้องดูแชทก่อนนะแชทแต่ว่า
ถ้าแชทไหลอะค่ะแล้วยังอาทิตย์หน้าพอมีเปิดจะเปิดนะแต่ถ้าเกิดแบบ
ไม่มีก็ทำใจ
เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยหนูบอกพี่เลยว่าหนูมีขายทั้งปีเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เปิดเพราะว่าของมีน้อย
ไม่อยากเปิด พอเปิดป๊อปอย่างนี้เลย
ตัวนี้มีลูกค้าประจำแล้วก็มีลูกค้าเหมาอยู่เรื่อยๆนะคะ
ทางร้านไม่อยาก
รับกระสอบใหม่แจ้งได้เลยนะพี่แฮปปี้ของใกล้หมดแล้วนะ
ของใกล้หมดแล้วค่ะของใกล้หมดหนูเข้าใจผิดหนูนึกว่ามีเยอะหนูเลยเปิดโชว์
จะจำแขนยาวอ่ะสิ
เพราะว่าปีนี้มันยังไม่ได้โชว์เลย นี่แบรนด์อะไรอ่ะพี่
จ้าโอ้ย 2 ปีแล้วมั้ง ไม่ถึงหรอกปีเดียว
เหรอ เออ
ตั้งแต่น้องโค
นี่น่ารักอ่ะ
ตั้งแต่พี่เอากลับบ้านพี่ไม่เลียวกลับมา
มีโปรไหมคะ
หมด
จ๋ามีโปรไหมหรอขอน้องดูจำนวนหน่อยได้ไหมพี่จำค่าจำราคาไม่ได้หรอ2,900เนาะ2 ลด 3ไป
เอิดปะ
เดือนนี้เหลือกี่วัน
น่าจะเอิด นี่อะไรอ่ะแบรนด์
2 ลด 3ไปลูกค้าน่ารักมันน่ารักไปหมดเลยแต่พวกนี้นะคะไหมพรมพวกนี้พี่เห็นหนูถือตัวเล็กนะ
ลงรถแล้วเนี่ย
บางทีใส่แล้วมันยืดได้อีกเห็นไหม
2 หรือ 3 อ่ะ
หน้ามันได้อีกนิ้วถึง2 นิ้วนะ
เอานี่เหรอ
พอสิ้นเดือนสิบสิ้นเดือน
เหลือไม่กี่วัน ยาวไปก่อนก็ได้ปะ มีอยู่10 กว่าลูก ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
อุ้ยไฟสะพรึงมาก
แอดมินปวดหัวแล้วหนึ่ง นะน้องเป็นทรงแบบสไตล์วัยรุ่นนะคะพี่
น้องโง่สั่งมาฮะ
น่ารักมากๆ
ฮะ
เป็นแขนสั้นล้วนจ้ะพี่
ไอเลือกมาให้แล้วคนสั่ง
คนละอันน้องโง่
แขนสั้นล้วนนะ
ทำไมอ่ะกล้องของมัน
ต้องรีบหน่อย มานี่ค่ะ
นี่สวยมาก
มีสายด้วยสายด้วยเว้ยสายเดี่ยวด้วยแขนสั้นด้วยประมาณนี้
อะไร ปลาตะปุ่ม
นะคะ ใครรับอีกแจ้งได้เลยอันนี้ข้างหลังอ่ะ
ไหนข้างหน้าถูกแล้ว
อันนี้ข้างหลัง หน้ามันอยู่นี่สิ นี่หน้ามันใส่หุ่นยังไง
สวยไหมเนี่ย
ตัวเล็ก
บอกแล้ว
นี่ลูกค้าใครเอาอีกบอกได้เลยนะคะเอาอีกบอกได้เลย
แฟชั่นนี่สวยมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกค้าป้ายนี้จ้ะ
จะหมดแล้วนะ จ้ะ